กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.นะครับได้มีการจับมือมูลนิธิออทิสติกโลก ร่วมกับทางเครือเจริญโภคภัณฑ์และกลุ่มทรูครับจัดงานรณรงค์วันตระหนักรู้ออทิสติกโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้แนวคิด It's okay to be different สานต่อความมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตบุคคลออทิสติกให้ดีขึ้นครับ
นายธนสุนทรสว่างสาลี รองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานงานวันรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบห้า ภายใต้แนวคิด It's okay to be different แตกต่างกันได้ไม่เป็นไร โดยมีมูลนิธิออทิสติกไทย สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย ผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กลุ่มทรู เครือเจริญโภคภัณฑ์ และองค์กรธุรกิจเอกชน ผู้แทนชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกประจำจังหวัด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้มีเกียรติเข้าร่วมงาน ณ ห้องประชุมมูลนิธิออทิสติกไทย กรุงเทพมหานคร นายชูศักดิ์จันทยานนท์ ประธานมูลนิธิออทิสติกไทยกล่าวว่า วันที่ สอง เมษายนของทุกปี องค์การสหประชาชาติกำหนดให้เป็นวันรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกโลก เพื่อสนับสนุนให้สังคมเกิดความเข้าใจ และการยอมรับของบุคคลที่เป็นออทิสติก โดยมูลนิธิได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนอย่างต่อเนื่อง รวมถึงกลุ่มทรูจัดทำเครื่องมือ Screening True for Special Needs Person หรือ เอส ที เอส แพลตฟอร์มสำรวจและคัดกรองบุคคลที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะออทิซึม รวมถึงทดลองนำหลักสูตรฐานสมรรถนะมาใช้พัฒนาเตรียมความพร้อมและการสร้างอาชีพในอนาคต
โดยปีนี้นี่เรามีหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการพัฒนาสังคม กระทรวงศึกษาธิการนะครับ แล้วก็ภาคเอกชนอย่างกลุ่มของทรูของเซ็นทรัลแล้วก็มูลนิธิออทิสติกไทยกับสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย แล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ร่วมจัดงานนี้ขึ้นเพื่อพยายามที่จะให้สังคมเนี่ยเข้าใจแล้วก็ยอมรับในเรื่องของบุคคลออทิสติก คอนเซปต์ของปีนี้ก็คือยอมรับความแตกต่างแล้วเดินไปด้วยกันนะครับ หรือว่า it's okay to be different นะครับ เพราะว่าเราเชื่อว่าการยอมรับการเข้าใจของสังคมเนี่ยจะช่วยให้คนออทิสติกมีพื้นที่ ซึ่งเราพิสูจน์แล้วครับว่าวันนี้คนออทิสติกก็มีพื้นที่ยืนในสังคมมากขึ้นครับ
นายประพานพงษ์มากนวล รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมองค์กร บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนกล่าวว่า กว่า สิบ ปีแล้วที่เครือเจริญโภคภัณฑ์และกลุ่มทรู ได้ร่วมสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิออทิสติกไทยมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการพัฒนาศักยภาพและทักษะอาชีพด้านต่างๆ ให้สามารถสร้างรายได้ รวมถึงการจัดตั้งธนาคารชุมชนออทิสติก ตลอดจนนำศักยภาพด้านเทคโนโลยีสื่อสารมาพัฒนานวัตกรรม เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของบุคคลออทิสติก สะท้อนถึงการมีส่วนร่วม
สำหรับที่ทางกลุ่มทรูเองเนี่ยเข้ามาสนับสนุนทางมูลที่นะครับก็รู้สึกยินดีนะครับแล้วก็ได้เห็นความสำเร็จของน้องๆที่ก้าวไปด้วยกันกับเรานะครับกับทางมูลที่ออทิสติกเนี่ยก็ได้เห็นพัฒนาการอะไรต่างๆของเขา เราก็ยังยังมุ่งที่จะเดินขับเคลื่อนทำงานร่วมกับมูลที่อย่างต่อเนื่องนะครับให้เขาสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็สร้างอาชีพอะไรต่างๆเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวต่อไปนะครับ
นอกจากนี้ภายในงานได้มีการแสดงพลังจากตัวแทนบุคคลออทิสติกในหัวข้อ กล้าคิดกล้าฝันแสดงตัวตนให้สังคมรับรู้ จากน้องเฟิร์น พรณภาพันธ์ สังวานทอง ผู้เข้าร่วมประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในการนี้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมจำนวน สิบแปด องค์กร เข้ารับโล่รางวัลผู้ที่สนับสนุนกิจกรรมของสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย จากนายธนสุนทรสว่างสาลี รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการสนับสนุนสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนพิการต่อไป
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ